พยัคฆปัชชะ ธรรมะสี่ประการเหล่านี้ เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ ในเวลาถัดต่อมา สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ ศรัทธาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา ศีลสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยศีล จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการบริจาค ปัญญาสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยปัญญา พยัคฆปัชชะ ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้มีศรัทธา เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคตว่า เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงวิชา เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่า ศรัทธาสัมปทา พยัคฆปัชชะ ศีลสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาต เป็นผู้เว้นขาดจากอทินนาทาน เป็นผู้เว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจาร เป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้เว้นขาดจากสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐาน พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่า ศีลสัมปทา พยัคฆปัจชะ จาคะสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัจชะ กุลบุตรในกรณีนี้ มีใจปราศจากความตระหนี่อันเป็นมลทิน อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่มเป็นปกติ ยินดีแล้วในการสละ ควรแก่การขอ ยินดีแล้วในการจำแนกทาน พยัคฆปัจชะนี้เรียกว่า จาคะสัมปทา พยัคฆปัจชะ ปัญญาสัมปทา เป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัจชะ กุลบุตรในกรณีนี้ เป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องให้ถึงสัจจะแห่งการเกิดดับ เป็นเครื่องไปจากข้าศึก เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นเครื่องถึงซึ่งความสิ้นไปแห่งทุกข์โดยชอบ พยัคฆปัจชะ นี้เราเรียกว่า ปัญญาสัมปทา พยัคฆปัจชะ ธรรมะสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรมะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในสัมปรายะ ในเวลาถัดต่อมา